ฮอนด้ากางแผนมอเตอร์สปอร์ต 2022 ประกาศยกระดับทีมแข่งและนักบิดไทยสู่ระดับโลก หนุนก้องสมเกียรติหนึ่งเดียวของไทย ลุยโมโต2ต่อเนื่องปีที่ 4 บริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าในประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง เปิดเผยแผนงานมอเตอร์สปอร์ตในปี 2022 ภายใต้โครงการ Honda Race to the Dream เข้าสู่ปีที่ 6 Honda ยังคงสานต่อโรดแมปการพัฒนานักแข่งอย่างเป็นระบบ เพื่อเป้าหมายผลักดันนักแข่งไทย สู่การแข่งขัน MotoGP ภายในปี 2025 สำหรับแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของนักบิดไทยในโครงการ Honda Race to the Dream และ Honda Race to the Champion รวมถึงส่งกำลังใจเชียร์นักบิด Honda ทุกคนได้ที่ Facebook Fanpage Race to the Dream www.facebook.com/HondaRacingTeamTH
สำหรับแผนงานของ Honda Motorsport ในปี 2022 นี้นะคะ เราก็จะเป็นการยกระดับศักยภาพของทีม ทั้งทีมอย่างเป็นระบบเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายทั้ง Race to the Dream แล้วก็ Race to the Champion นะคะ โดยยืนอยู่บน 3 องค์ประกอบสำคัญก็คือ Man Machine แล้วก็ Mechanic การแข่งขันเพื่อมุ่งสู่ MotoGP ในปี 2025 นะคะ ซึ่งจะเป็น Race Machine ในการพัฒนาทั้งหมดเนี่ย เรามีพี่ก้องสมเกียรติจันทรานะคะในรุ่นของ Moto2 เป็นปีที่4นะคะปีที่แล้วพี่ก้องสร้างผลงาน top สุดก็คือได้อันดับ 5 ที่สนามออสเตรียนะคะปีนี้พี่ก้องก็ตั้งเป้าว่าอยากจะได้แบบนี้อีกนะขอแบบนี้ทุกสนามแล้วก็ให้ติด top 10 คะแนนสะสมนะคะนี่คือเป้าหมายของทาง Moto2 ส่วนรองลงมาก็จะเป็นรายการของ CEV Moto3 กับ MotoGP Red Bull Rookie นะคะตรงนี้ก้องทัชกรก็จะรับหน้าที่ตรงรายการนี้อยู่ก้องก็เหมือนกันค่ะปีที่แล้วไปขึ้นโพเดียมมา 4 ครั้งด้วยกันของ MotoGP Rookie Cup นะคะแล้วก็ปีนี้ก็เลยมุ่งหวังว่าอยากจะยืนเป็นแชมป์ละแค่โพเดียมไม่พอนะคะอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้รวมทั้งติด top 5 แล้วก็มีคะแนนสะสมอยู่ใน top 10 ของรายการของ CEV Moto3 ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของ 2 นักแข่งที่อยู่ในระดับโลกนะคะส่วนรุ่นเล็กรุ่นน้องเนี่ย Idemitsu Asia Talent Cup เราก็ได้รับการคัดเลือกจากทางดอน่านะคะนักแข่งเรา 3 คนจากรายการ Thailand Talent Cup ได้ลงแข่งในปีนี้ทั้งหยกธนกรแล้วก็เข้ากล้องจากกรีพัฒน์แล้วก็น้องมิกธนัทละอองปลิวนะคะ3คนจะลงแข่งขันในรายการของ Asia Talent Cup ก็อยากยืนโพเดียมเหมือนกันนะคะทั้ง3คนก็มุ่งหมายมุ่งเป้าอย่างชัดเจนค่ะ
สำหรับในปีนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าก็มี ได้มีไปเก็บตัวตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือนมกราเลย พยายามฟิตร่างกายตัวเองอยู่ตลอด เตรียมความพร้อมตัวเองอยู่ตลอดครับ ให้ร่างกายของตัวเอง 100% มากที่สุด แล้วก็อย่างปีที่แล้วก็เรามีจุดบกพร่องในหลาย ๆ อย่างในช่วงการขี่ ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ เราก็พยายามแก้ในจุดพวกนั้นให้หมด ตอนนี้ก็เตรียมร่างกายตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็มีได้ไปซ้อมรถก็พยายามเอาจุดที่เรามีปัญหาอยู่ไปแก้ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่า พร้อมแล้วก็จะพยายามทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดครับ ในปี 2022 นี้ผมก็จะพยายามเก็บรายละเอียดในจุดที่ยังพลาดอยู่ แล้วก็จะพยายามที่จะ คว้าในตำแหน่ง top 10 ให้ได้ แล้วก็ จะพยายามในทั้งหมด 21 สนาม ต้องมีสักสนามในสนามหนึ่งที่ผมจะพยายามทำแล้วก็ เอาโพเดียมมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยให้ได้ครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ทางมอเตอร์สปอร์ตด้วย ผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมก้องสมเกียรติ ตันทาหมายเลข 35 แข่งในรายการ MotoGP รุ่น Moto2 ครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ